เมื่อคิดได้ดังนั้น ราชสีห์จึงออกวิ่งสุดฝีเท้า หากแต่ไม่ได้วิ่งหนีตามฝูงสัตว์เหล่านั้น แต่ราชสีห์กลับวิ่งอ้อมไปดักที่หน้าผา ซึ่งเป็นทางที่เหล่าบรรดาฝูงสัตว์กำลังวิ่งมุ่งหน้าไป
เราต้องรีบวิ่งไปดักพวกนั้นไว้ขืนปล่อยไว้อย่างเงี้ยพวกนั้นได้แต่วิ่งจนตกหน้าผาตายกันหมดแน่ๆ
ราชสีห์ออกวิ่งด้วยพละกำลังทั้งหมดที่ตัวเองมี หมายจะไปให้ถึงที่หน้าผาก่อนฝูงสัตว์ให้จงได้ ในที่สุด ราชสีห์ก็มาถึงที่หน้าผาก่อนฝูงสัตว์ สร้างความงุนงงให้กับฝูงสัตว์ที่เห็นราชสีห์มาขวางทางหนีของพวกตนเอาไว้
ท่านราชสีห์จะมาขวางพวกเราทำไมเนี่ยแผ่นดินจะถล่มอยู่แล้วรีบหลบไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่รีบหลบไปเร็วสิท่านเดี๋ยวก็ตายกันหมดป่าหรอกโอ้ยหลบไปสิท่านโอ้ยคนยิ่งรีบๆอยู่ ยืนอยู่ได้เกะกะ
ราชสีห์ไม่ตอบใดๆ แต่กลับยืดอกกูก้องคำรามด้วยความองอาจติดต่อกันถึง3 ครั้ง เสียงคำรามอันทรงพลังดังกึกก้องไปทั่วทั้งป่า เปรียบได้ดังมนต์สะกดให้เหล่าฝูงสัตว์หยุดนิ่ง มิมีตัวใดกล้าไหวติง ความโกลาหลจึงสงบลง
อะไรเนี่ยพ่อราชสีห์เล่นซะตกอกตกใจหมดเลยคำรามทำไมล่ะพ่อราชสีห์
นั่นสิเล่นเอาพวกเราอะสะดุ้งไปเลยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
เราสิที่ต้องเป็นฝ่ายถามพวกท่านว่าพวกท่านน่ะวิ่งแตกตื่นหนีสิ่งใดกันมาหรือมีใครจะตอบเราได้ไหม
ก็แผ่นดินถล่มนะสิท่านพวกเราก็เลยวิ่งหนีเอาตัวรอดไงขืนอยู่ก็ตายนะสิ
อะไรนะแผ่นดินถล่มหรือไหนใครผู้ใดที่เป็นผู้เห็นแผ่นดินถล่มช่วยบอกเราหน่อยสิ
ช้างไงพวกช้างน่ะรู้
ใช่ใช่ช้างนั่นแหละตัวแรกเลยวิ่งนำหน้ามาเลย
ช้างนั่นแหละ
จริงหรือท่านช้าง
โอ้ยเปล่านะข้าไม่รู้ข้าเห็นเจ้าเสือวิ่งก็เลยวิ่งตาม ท่านน่ะต้องไปถามตาเสือโน่น
ว่าไงล่ะท่านเสือ
เฮ้ยข้าก็ไม่รู้นะเว้ยข้าก็วิ่งตามแรดมาโอ้ยไปถามแรดนู่นเลยท่านราชสีห์
เฮ้ยเล่นโยนมาอย่างนี้แล้วข้าจะตอบยังไงล่ะเนี่ยตาข้าก็ไม่ดีนะจะไปเห็นได้ไงข้าก็วิ่งตามเจ้าวัวป่ามาเหมือนกันเนี่ยท่านราชสีห์ถามพวกวัวดีกว่านะพวกนั้นน่าจะรู้ดี
เอาว่าอย่างไรล่ะแม่วัว
ข้าก็ไม่เห็นหรอกท่านราชสีห์ข้าเห็นเจ้าควายวิ่งก็วิ่งตามตามกันมาท่านถามเจ้าควายเลยว่าตกลงมันวิ่งทำไมข้าก็อยากรู้เหมือนกัน
คือว่าข้าวิ่งตามเจ้าหมูป่ามาอีกทีนะท่านราชสีห์ เอ้า มัวนิ่งอยู่ทำไมล่ะเจ้าหมู บอกท่านราชสีห์ไปสิว่าเจ้าวิ่งมาทำไม
งอนเข้าสิเรา <laughs> ข้าก็ไม่รู้หรอกว่าวิ่งทำไมเห็นเจ้ากระต่ายมันวิ่งหน้าตื่นกันเป็นร้อยเป็นพันตัววิ่งสปาลากเชียวข้าตกใจก็เลยวิ่งตามมันเท่านั้นเองข้าจะรู้ได้ไงว่าเจ้าควายมันวิ่งตามทางที่ดีอะถามกระต่ายก็ได้นะเพราะมันวิ่งก่อนเพื่อนเลยเนี่ยท่านราชสีห์
เมื่อถูกถามถึงสาเหตุที่ต้องออกวิ่งกันหมดทั้งฝูงเหล่ากระต่ายทั้งพันกว่าตัวก็ได้แต่มองหน้ากันเลิ่กลั่กไม่มีใครสามารถให้คำตอบแก่ราชสีห์ได้ เหล่าฝูงกระต่ายจึงให้กระต่ายตื่นตูมตัวแรกที่ออกวิ่งเป็นผู้บรรยายให้ฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
ข้าแต่ท่านราชสีห์ พวกข้าทั้งหลายเห็นเจ้ากระต่ายตัวนั้นวิ่งตะโกนเปล่าๆว่าแผ่นดินถล่มก็เลยวิ่งตาม
เมื่อหาตัวต้นเหตุเจอราชสีห์จึงออกปากถามกระต่ายตื่นตูมตัวนั้นถึงสาเหตุในการวิ่งหนีครั้งใหญ่นี้
เป็นท่านเองหรือกระต่ายน้อยที่เห็นแผ่นดินถล่มน่ะ
ใช่แล้วจ้ะท่านราชสีห์ข้านี่แหละเห็นว่าแผ่นดินไหวได้ยินกับหูได้เห็นกับสองตาข้าเลยเต็มเต็ม
แล้วท่านไปอยู่ที่ใดหรือถึงได้เห็นแผ่นดินถล่มน่ะ
ข้าอยู่ในดงตาลที่มีต้นมะตูมอยู่ด้วยนะสิท่านตรงด้านทิศตะวันตกใกล้ทะเลโน่นแหละมันเกิดในขณะที่ข้ากำลังนอนเพลินๆอยู่ใต้ใบตาลใกล้โคนต้นมะตูมรังของข้าตอนนั้นน่ะข้ากำลังคิดอยู่เลยว่าถ้าเกิดเหตุแผ่นดินถล่มขึ้นมาแล้วข้าจะหนีไปทางไหนดียังไม่ทันคิดเสร็จก็มีเสียงดังปานแผ่นดินถล่มขึ้นข้าก็เลยตัดสินใจวิ่งหนียังไม่คิดชีวิตนะท่านราชสีห์
เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดราชสีห์ก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าทั้งหมดต้องเกิดจากการที่กระต่ายตื่นตูมตัวนั้นเข้าใจผิดคิดไปเองเป็นแน่แท้
ดูท่าคงเป็นเพราะผลมะตูมสุกหล่นใส่บนใบตาลนั่นเป็นแน่ที่ตกลงมาและทำให้เกิดเสียงดังปานฟ้าถล่มดังที่เจ้ากระต่ายว่ากระต่ายตัวเนี่ยคงตกใจเสียงดังกล่าวก็เลยวิ่งหนีเพราะคิดว่าเป็นแผ่นดินถล่ม เป็นไปได้แฮะดูท่าเราต้องพิสูจน์ความจริงซะหน่อยละ
เมื่อคิดได้ดังนั้นราชสีห์ก็ตัดสินใจจะให้กระต่ายพาตนไปดูจุดที่ได้ยินเสียงเพื่อพิสูจน์ให้แน่ชัดว่าเกิดจากสิ่งใด
กระต่ายน้อยเอ๋ยท่านจงพาเราไปที่รังของท่านเถิดเราจะขอไปพิสูจน์ซะหน่อยสิว่าแผ่นดินถล่มที่ท่านได้ยินนั่นน่ะแท้จริงแล้วมันคืออะไร ระหว่างเนี่ยพวกเจ้าทั้งหมดก็อย่าเพิ่งแตกตื่นนะรอให้เราพิสูจน์ความจริงแล้วรีบกลับมาบอกพวกเจ้าทั้งหมด
หลังจากปลอบโยนฝูงสัตว์ให้คลายความวิตกแตกตื่นไปได้แล้วราชสีห์ก็นำกระต่ายตื่นตูมตัวต้นเหตุขึ้นหลังแล้วออกวิ่งสุดกำลังไปที่รังของกระต่ายเพื่อพิสูจน์ความจริงทั้งหมด ไม่นานนักเจ้ากระต่ายก็พาราชสีห์มาถึงดงตาลอันเป็นรังที่พำนักของตน
ตรงไหนหรือเจ้ากระต่ายที่เจ้าได้ยินเสียงแผ่นดินถล่มน่ะ
ข้าพเจ้าไม่กล้านะท่านราชสีห์ข้าไม่กล้าเดินไปชี้ให้ดูหรอกข้ากลัว
ท่านอย่าได้กลัวไปเลยอยู่ตรงไหนหรือจุดที่ท่านได้ยินเสียงน่ะช่วยชี้ให้เราดูหน่อยสิว่าเสียงนั้นน่ะคืออะไรและมาจากตรงไหน
<laughs> เออท่านราชสีห์บอกตามตรงนะท่านข้าเองน่ะก็ไม่รู้หรอกว่าเสียงที่ได้ยินน่ะมันเป็นเสียงของอะไรแล้วจุดที่เกิดเสียงน่ะอยู่ตรงไหนข้าก็ไม่รู้อีกนั่นแหละตอนนั้นข้ากลัวน่ะก็เลยหลับหูหลับตาวิ่งออกมาก่อนไม่ได้ดูอะไรทั้งนั้นเลยจ้าท่านราชสีห์
ราชสีห์เมื่อได้ฟังดังนั้นแล้วจึงเดินเข้าไปที่โคนต้นมะตูมยังที่ที่กระต่ายตัวนั้นนอนอยู่และณภายใต้ใบตาลนั่นเองก็พบผลมะตูมสุกที่หล่นลงอยู่เหนือใบตาลดังที่ตนคิดไว้ตั้งแต่แรก
ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองเป็นดังที่เราคาดไว้จริงๆด้วย
เมื่อทราบความจริงแล้วราชสีห์ก็พากระต่ายขึ้นหลังแล้วออกวิ่งสุดกำลังเพื่อไปแจ้งให้ฝูงสัตว์ทั้งหลายที่คอยฟังคำตอบอยู่เมื่อมาถึงฝูงสัตว์ทั้งหลายก็เอ่ยปากถามด้วยใจกระวนกระวาย
ว่าเยี่ยงไรล่ะท่านราชสีห์ตกลงแล้วเนี่ยแผ่นดินมันถล่มเกิดขึ้นที่ไหนหรือท่านฮะ
แผ่นดินถล่มอะไรกันไม่มีทั้งนั้นแหละ
อ้าว
อะไรอ่ะไม่มีแผ่นดินถล่มหรอกเหรอเฮ้ย
แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นเพียงผลมะตูมสุกร่วงหล่นใส่หลังคาใบตาลรังของเจ้ากระต่ายก็เท่านั้นน่ะพวกเจ้าอย่าได้วิตกไปเลยกลับไปที่รังของพวกเจ้าแล้วดำรงชีวิตกันตามปกติเหมือนอย่างเดิมเถิดไม่มีอะไรต้องห่วงอีกแล้ว
โหยเซ็งเลย เป็นเพราะเจ้ากระต่ายตื่นตูมแท้ๆเชียว ที่ทำให้เราวิ่งหนีมาตั้งไกล เมื่อยขาไปหมดแล้วเนี่ย นี่ตาช้าง ขอขี่หลังกลับไปหน่อยได้ปะเคยได้ยินไหมทางเดียวกันไปด้วยกันนะนะ
อย่ามาตลกให้มากนักนะเดี๋ยวปัดฟาดวิ่งงวงซะหรอกเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ตั้งแต่นั้นมาราชสีห์ก็ปกครองบรรดาสรรพสัตว์ในป่าด้วยความผาสุกสืบมาไม่มีเรื่องวิตกกังวลใจรบกวนฝูงสัตว์ทั้งหลายอีกต่อไป ด้วยเหตุดังที่เรากล่าวมานี้แล้วไซเหตุเพราะกระต่ายได้ยินเสียงมะตูมสุกหล่นใส่หลังคาก็รีบวิ่งหนีไป หมู่สัตว์ทั้งหลายเมื่อเห็นก็เอาแต่วิ่งตามเปรียบดังชนเหล่าใดเอาแต่เชื่อตามเสียงคนอื่นชนเหล่านั้นถือว่าเป็นคนพาลมีความประมาทเป็นอย่างยิ่งที่เอาแต่ตามผู้อื่น ส่วนชนเหล่าใดสมบูรณ์ด้วยศีลด้วยปัญญายินดีในความสงบชนเหล่านั้นนับว่าเป็นบัณฑิตงดเว้นความชั่วย่อมไม่เชื่อตามคนอื่นง่ายๆ ในพุทธกาลต่อมาราชสีห์ในครั้งนั้นเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า